สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากครูกล้วยนะครับ แห่งสนามยิงปืนกองทัพอากาศทูปะเตมีนะครับนำตัวปืน นี่เลยนะครับ CZ P สิบ C นะปืนปลอดภัยนะครับกระบอกนี้ปลดแมกกาซีนคานสไลด์ เอามา พูดคุยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการใช้งานนะ ตัวนี้นะครับเป็นตัวกล็อกนะซึ่งเป็นปืนใช้ในการอบรมของผมเองนะครับ เดี๋ยวเรามาเทียบดูนะสองตัวนี้นะครับว่า มีจุดดีจุดเด่นเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับเรามาดูนะ เทียบนะครับตัว CZ P สิบ C ก่อน นะดูปืนนะครับที่ทางด้านซ้ายของตัวปืน เป็นปืนที่สวยนะจัดว่าสวยงามมากนะครับ ถ้ามาเทียบกับตัวปืนกล็อก นะ จะเห็นนะครับว่าเรื่องของลวดลายนะครับทรงองค์เอวเนี่ยก็จะดูแล้วสวยนะนะจะมี serration นะครับที่ทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ นะเทียบกับตัวปืนก๊อกนะก๊อกก็สวยนะครับ แต่เจ้าตัวนี้ก็จะมีเรื่องของลวดลายเนี่ยที่โดดเด่นกว่านะครับพลิกปืนไปดูที่ทางด้าน ขวาของตัวปืน นะ การจับถือนะครับ ใกล้เคียงกันนะใกล้เคียงกันแต่รู้สึกว่าเหมือน เหมือนกับว่าไอ้เจ้าตัว CZ P สิบ C เนี่ย มันจะรับนะครับที่ตัวนิ้วโป้งเนี่ย เยอะกว่านิดหนึ่งนะครับ ความรู้สึกนะเป็นอย่างนั้นนะครับ ศูนย์ปืนนะครับอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ อันนี้ของผมเนี่ยเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเองนะครับ ศูนย์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นศูนย์ three dot นะครับ นะฮะ มาเทียบนะครับที่เรื่องของความยาวกันนิดหนึ่ง นะ ดูแล้วนะครับเหมือนว่า CZ P สิบ C เนี่ยก็จะยาวกว่าเล็กน้อยนะครับยาวกว่าเล็กน้อย กระสุนที่ใช้คือเก้าคูณสิบเก้านะครับเก้ามมเหมือนกัน ดูเรื่องของไกนะครับระบบไก นะก็จะมีตัวติ่งนะครับก็คือไกสองชั้นนะครับเหมือนกับปืนก๊อก นะฮะเหมือนกันเลยนะครับ เขาบอกว่าทำมาเพื่อฆ่าก๊อก นะไอ้เจ้าตัว CZ P สิบ C อ่ะลองนะครับขออนุญาต ไดไฟนะครับหนึ่งนัดนะครับหนึ่งครั้งนะฮะ ปึ๊บ ประมาณนี้นะครับของตัว CZ P สิบ C นะครับดูที่ปืนก๊อก ใกล้เคียงต้องบอกว่ามีความใกล้เคียงกันมากนะครับในเรื่องของจังหวะการเดินไก การลั่นไกนะครับใกล้เคียงกันมากนะ เรื่องของ รูปแบบนะครับก็คือเป็นตัวโครงโพลิเมอร์นะน้ำหนักพอๆกัน นะครับชั้น compact นะครับเหมือนกันนะ ความจุแมกกาซีนนะครับเรามาดูที่ความจุแมกกาซีนหน่อย ไอ้เจ้าตัว CZ P สิบ C สิบห้า นัดนะครับเช่นกันนะครับก็สิบเก้าก็สิบห้า นัดเท่ากัน ความจุเท่ากัน นะ เรื่องของความแม่นยำขึ้นอยู่กับผู้ยิงเป็นหลักนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะลองนะครับขออนุญาตครูกล้วยเนี่ยลองทดสอบสักชุดหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ นะ ใครที่กำลังมองหานะครับตัว CZ P สิบ C เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับดีมากๆนะครับอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งกระบอก ทีนี้ครับเพิ่มเติมในส่วนของการถอดนะครับตัว CZ P สิบสี่ นะการถอดก็ ปลดแมกกาซีนเรียบร้อยนะครับเคลียร์ปืนให้ปลอดภัย การถอดเหมือนกับปืนก๊อกเลยนะครับ ก็คือ ร่างกายทิ้งนะครับ ดึง ถอยหลังนิดเดียวนะครับ แล้วก็กดนะครับตัวนี้ปุ่มล็อกสไลด์สองฝั่งพร้อมกัน แล้วก็ปล่อย นะฮะแยกส่วนออกมาได้นะครับ การถอดก็ถือว่า สบายๆนะครับ recoil นะครับ ตัวนี้ก็จะเหมือนกับตัว Gen สาม นะครับ เหมือนกับก๊อก Gen สาม เลย ก็คือชั้นเดียวนะครับ ในส่วนของลำกล้องนะครับนี่ใสๆใหม่ๆเลยนะครับ ประกอบกับก็ย้อนขั้นตอนนะครับ ใส่ลำกล้องเข้าไป ใส่ตัวสปริง recoil เข้าไป จากนั้นก็ประกบนะครับ ตัวสไลด์กับโครงปืนเนี่ยเข้าด้วยกัน ปึ๊บแค่นี้ แก๊ปนะครับ เรียบร้อยนะครับ ใส่ง่ายมากนะตัว CZ P สิบสี่ นะครับ ครับผมทีนี้มาเจอกับเจ้าของปืนครับ สวัสดีครับ ครับผมครูกล้วยนะครับ เป็นเจ้าของปืน CZ P สิบสี่ นะก็บอกนี้ครับปืนปลอดภัยนะ ปลดแม็กค้างสไลด์นะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลองมาดูนะครับ เจ้าของปืนนะบอกว่าใช้งานตัวปืนมาประมาณ สอง ปี
ครับ
ใช่ไหมฮะประมาณสองปีนะครับ
ใช่ครับ
เป็นไงฮะการยิง
การยิงก็นุ่มนวลดีนะครับ แล้วก็เรื่องของในเรื่องส่วนของไกก็คมดีนะครับ
ครับผม อืม
ครับ
ค่อนข้างคมผมเคยเทียบยิงเทียบกันเลยก็คือ อันเนี้ยถือว่าเหนือกว่าก๊อกนิดนึง นะก็คือมันจะรู้สึกว่านุ่มกว่า
ครับ
นะครับ คมกว่านะ
ครับ
ยิงไปแล้วประมาณกี่นัดครับ
กระบอกนี่ครับยิง
น่าจะเกินสองพันไหม
เกิน เกินเกือบเกือบสองหมื่น
โอ้
ครับ ดูจากร่องรอย นะครับ
โอ้โห
ครับ
ทำไมถึงยิงเยอะขนาดนั้นฮะ
เพราะว่าปืนอันเนี้ยเป็นปืนเออเป็นปืนที่อยู่ที่สนามนะครับ มีสมาชิกบางคนที่อยากจะสนใจก็ไว้ใช้สอนไว้ใช้ฝึกอะไรประมาณเนี้ยครับ
อืมอืมเกือบสองหมื่นนัดมีปัญหาไหมฮะกับตัวปืนคือมันเยอะมากนะยิงเยอะมาก
ในส่วนของตัวปืนอ่ะไม่มีปัญหาแต่จะเป็นปัญหาของในเรื่องของชิ้นส่วนนะครับเอ่อชิ้นส่วนที่มีปัญหาหลักๆคือเข็มเข็มเนี่ยที่ยิงมาร่วมๆสองหมื่นเนี่ยมีหักไปประมาณสองรอบ
ครับ อืม โอ้
ครับ
หักไปสองรอบ
หักไปประมาณสองรอบเอ่อเกิดจากการใช้งานต้องบอกว่าใช้งานค่อนข้างบ่อย
เยอะ
เยอะเยอะนะครับ
บ่อย อ่าเพราะว่าเป็นปืนอยู่ในสนามก็คือใครที่มาเข้าสนามเนี่ยแล้วอยากจะลองสัมผัสตัวปืน
ก็มาที่นี่ได้
ก็มาที่นี่แล้วก็ก็คือหยิบตัวนี้เลย
ใช่ครับ
นะออกไปเพราะนั้นออกงานบ่อย
ครับ
โอ้ก็ถือว่าจำนวนมันก็เหมาะสมอยู่
ครับ
นะเพราะว่ายิงเยอะมากนะครับจุดเดียวใช่ไหมฮะที่เกิดปัญหาขึ้น
ครับ จุดเดียวที่อ่าครับ จุดเดียวที่เกิดปัญหานะครับ
อ่า
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือรุ่นเนี่ยครับ จะมีหลายหลายโมเดลที่เป็น Gen สอง Gen สาม ต้องดูเอ่อเรื่อง guide rod เรื่อง guide rod ของตัวเนี้ยครับ
อืม ครับ
จะเป็น guide rod ที่มี เกลียวด้านหลังเป็นหกเหลี่ยมต้องขัน
อืม
นะครับ แต่บางรุ่นจะเป็นเกลียวคล้ายๆกับ Gen สามของ Glock นะครับอันนั้นจะบางบางอันจะไม่มีเกลียว
ครับ
ข้อข้อนิดนึงของตรงนี้คือต้องหมั่นตรวจสอบว่า
มันคลายไหม
เอ่อ guide rod มันคลายไหม
อ๋อตะกี้แอบถอดดูแล้วนะครับ
ครับ
มันเป็นหกเหลี่ยม ก็คือมันไปเกี่ยวล็อก
ใช่ครับ
เพราะนั้นเผื่อว่ายิงยิงไปเนี่ย บางทีเกิดการสั่นสะเทือนนะต่างๆเนี่ยมันอาจจะคลายตัว
อาจจะคลายตัวได้
มันก็อาจจะเด้งออกมา
ครับ
ก็เป็นไปได้
แต่ gen หลังๆไม่เป็นแล้วนะครับ เป็นเป็นแบบเป็นแบบ
อืม
fix ไปแล้ว
อ๋อโอเคฮะ
นะครับ
ก็ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเผื่อว่าใครนะครับ อยากจะลองสัมผัสนะตัวปืนนะครับ CZ P สิบ สี่ นะที่เขาบอกว่าเป็นคู่แข่งกับปืนก๊อกเลย เกิดมาเพื่อฆ่าก๊อก
ครับ
นะเขาว่าอย่างนั้นนะครับ นี่คือปืนก๊อก ก็มาที่สนามกีฬากองทัพอากาศทูปะเตมีนะครับ มาก็มาติดต่อครูกล้วยได้เลย
ใช่ครับ
นะครับ ก็มาลองสัมผัสนะครับ ตัวปืนกระบอกนี้กันนะครับ
ยินดีครับ
เดี๋ยววันนี้ก็จะขออนุญาตครูกล้วยยิงทดสอบสักชุดสองชุด
ครับ
นะครับ ลองดูนะครับ
ครับ
โอเค ก็ต้องขอขอบคุณนะครับครูกล้วยมากนะครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับ เดี๋ยวเราติดตามนะครับ เรื่องของการยิงทดสอบกันนะครับ มาเดี๋ยวมาลองทดสอบนะครับตัว CZ P สิบสี่ นะครับ ใช้ลูก แอล อาร์ เอ็น Reload Note นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า เกรนนะ ยิงที่ระยะประมาณ สิบ หลานะครับ มาลองดู ผมชอบนะ ยิงไปที่ X นะครับ กึ่งกลางเลย นัดที่หนึ่งนะครับ ยิงจบห้านัดนะครับ ปลดแมกกาซีน เคลียร์ปืน ปืนปลอดภัยนะครับ เก็บปืนเข้าซอง สัมผัสเนี่ยค่อนข้างนุ่มนวลนะครับ นุ่มมากนะฮะ ไปดูที่กลุ่มกระสุนกันนะครับ ชุดแรก มาแล้วนะครับ สี่นัดอยู่ตรงนี้นะ อันนี้นัดสุดท้ายนะครับ เล็งนานก็แตกกลุ่มนะ ไปตามระเบียบ โอ้โห สุดยอดนะครับ กับตัว CZ P สิบสี่ นะฮะ เดี๋ยวซ้ำนะครับ อีกชุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ เป้าที่สอง มาชุดที่สองนะครับ กับตัว CZ P สิบสี่ เป้าบน ชุดที่สองนะครับ ยิงทำกลุ่มนะ อ่ะไปลองดูนะ ยิงจบ ปลดแมกกาซีนเคลียร์ปืน ปืนปลอดภัยนะครับ โอ้โห ชุดนี้ดีมากนะครับ กลุ่มดีนะ ไกเดินลื่นมากนะครับ มาแล้วนะครับ นี่คือชุดที่สอง นะ CZ P สิบ C นะครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับ ตัวปืนดูนะ อันนี้ชุดแรกนะครับ เสียดายว่าแตกกลุ่มมานัดหนึ่ง แล้วก็ชุดที่สองนะครับ อันนี้นะครับ ซ้อนรูกันเลย นะ โอ้โห สุดจริง